สบายดีครับ FC แฟนคลับครับนี่คือ ยุคโควิดครับ Covid19 นะครับนี่ ก็ต้อง กิน เจียวไข่ก็ต้อง ทำไข่ดาวกินนะครับ ยุคนี้ยุคโควิดห่างไกลโควิดอยู่บ้านหยุดเชื้อ บ่ได้เพื่อชาติก็ได้ครับหยุดเชื้อเพื่อตัวเองครับ หยุดเชื้อเพื่อเจ้าของเนี่ยนะครับ นี่นะครับ โอ้ หยุดเชื้อเพื่อเจ้าของ โอ้สีสวยไป ทำไข่ดาวครับตอนนี้ เช้าวันเสาร์ โอ้ ไข่ดาว ไข่ดาว couple ไข่ดาวคู่ ไข่ดาวคู่ครับพี่น้องเอ๋ย ไหนลองปิ้นดูสิอ๋อ พลิกดูอีกฝากฝั่งไม่ได้ใช้ไฟแดงนะครับใช้ไฟ ประมาณกลางๆนะครับ นี่เลย บรรยากาศของยุคโควิด ยุคโควิดก็ต้องทันสถานการณ์นะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อครับ ถือว่าได้ช่วยชาตินะครับ ช่วยตัวเองด้วยนะ ซ้ำนี่ก็สุกแล้วครับ ว้าว นี่ครับคุณผู้ชม ไข่ดาวโดยเชฟโตนะครับ เมนูหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ ไข่ดาวไข่ดาวโอ้สุก มาถึงหน้าที่นะครับสุก นี่นะครับถ้าอยากให้มันแซ่บก็ใส่อันนี้นะครับผมก็ชอบใส่ภูเขาทองฟ้าเขียวนะครับเฮ็ดจังไดแต่พี่น้องก็เหยาะลงไปต้าเนาะ เหยาะลงไป เหยาะลงไปเหยาะลงไปนะครับเหยาะลงไปเฮ้ยแต่แซ่บ มีบักสมเขียวหวาน2ลูกนะครับ กินพร้อมกับกาแฟดำครับวันนี้กาแฟดำนะครับ พร้อมแล้วกาแฟ ค่อยพร้อมแล้วกาแฟดำครับมอคค่า เมนูอยู่บ้านครับ ก็มีน้ำชานะครับ ก็กินพร้อมกับขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ โอเค เป็นมื้อเที่ยงผสมมื้อเช้านะครับบรันช์นะครับ นี่ครับเป็นเมนู กักตัวนะครับ ง่ายๆนะครับเอา ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับกับ เมนูไก่โควิดนะครับกินอยู่บ้านนะครับ อยู่ห้องนะครับหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ เพื่อตัวเองด้วยครับขอบคุณครับ